ไป ลืมเมื่อกี้ออกไปทำอะไรไม่รู้เอาแกะไปแล้วห่อหนึ่งนะ <laughs> ทั้งหมด8ห่อนะครับ วันนี้ ง่วงเลยหลับ แอบ อยู่ฟัง The Ghost ปุ๊บหลับ หลับไปหน่อย หัวไม่ค่อยแล่นครับช่วงนี้มึนๆตึงๆ คิดอะไรไม่ค่อยออก แกะโดเรมอนดีกว่า เดี๋ยวมาไม่แน่เดี๋ยวเผื่ออากาศไม่ร้อนมากผมไป วิ่งเลยดีกว่า เย็นจะได้ไม่ต้องวิ่ง <laughs> เพราะเดี๋ยวบ่ายร้อน วันนี้เหมือนมันจะฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้ โอ้8ห่อ ยัง หา R S R ต่อ ตอนนี้คนขาย 200 SR ไม่มีคนซื้อเลย ขายไม่ดีอะโดเรมอน ตอนนี้เหมือนจะไม่มีอะไรให้เก็บนะ ก็ดีจะพักลบไป เก็บตังค์ไว้ ซื้ออะไรเปิดเล่นไปเรื่อยๆ ยังเหลือ Sun and Moon อีกชุดหนึ่งนะเอ้า มันมีหลอดน้ำไอ้ ดัชมิลอะไรมาด้วย หลอดนม ดูดนม โอ้ย แกะ โอ้ย ทำไมสกอตเทปมัน เหนียวอะไรขนาดนี้ โดเรมอนนี่ มีเยอะ ไปไหนก็มีนะ เจอเยอะ เจอบ่อย เจอเยอะ ต้องเพลาๆหน่อยมันจะซื้อหมดนี่ ทั่วไปนี่การ์ดเป็นปึกนะเนี่ยแป๊บเดียว ว่าจะจำหน่าย ต้องขายทิ้งนะมันเกะกะ แต่ประเด็นคือ R ยังไม่ครบเลย อุ้ยขาด นั่นไง สองขาดเลย แกะเลยแล้วกัน แกะแรงเกินขาดเลย อะไรอะ โอ้โห โดเรมอนเบอร์ 1 ทักทายด้วยโดเรมอน มอน 1 พ่อโนบิตะไม่ค่อยมี คุณแม่เบอร์ 48 ทามาโกะ แปลว่าไข่ว่ะ ซูเนโอะ 17 โอ้ ทามาโกะอีกแล้ว เฮ้ย ยังไม่ได้การ์ดอาเลย โอ้โห มิจิโกะ ทามาโกะ มิจิโกะ เบอร์ 77 โดเรมอน การ์ดอา โอ้โห ซ้ำแหละ 37 เอ็นล้วนเว้ย นี่มาเอ็นเยอะจังวะ โอ้โห แย่แล้ว การ์ดอาไม่ออกเลย ถ้าได้ขาดทุน ถ้าได้ต่ำกว่า 4 ใบนี่ถือว่าเจ๊ง นั่นเนี่ยไม่มาเลย เฮีย 30 แล้ว เฮ้ย เวรแล้ว ต้องมาแล้วนะฮะ โอ้โห ขนลุก คุณแม่โนบิตะ มา ไม่น่า ไม่น่าแล้ว เฮ้ย โอ้โห แม่งไม่มีอะไรวะ สวยแล้ว เอ็นล้วนได้อาใบเดียว SR ไปเลย SR ไปเลย โอ้ มาอีกใบ ชิซุกะ 78 มานี่มารัว 92 19 16 ซ้ำ สองสุดท้ายแต่จะเจ๊งว่ะ ได้ ไม่ได้อา โอ้ ได้พอดี โอ้โห 4 ใน 8 รอดไปหวุดหวิด นึกว่าจะขาดทุน แต่ก็ซ้ำหมดเลยนะ อยู่ดี